เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในเดือนเมษายนปี สองพันสาม ชายคนนี้ชื่อแอรอนกำลังปีนเขาอยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่ง แต่เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไป ระหว่างที่กำลังร่วงลงมา มือขวาของเขาถูกหินก้อนใหญ่ทับ จนติดอยู่กับผนังหิน แอรอนพยายามดึงตัวเองออกมา แต่หินก็ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว เขาฝืนความเจ็บปวด และพยายามใช้มือซ้ายขยับหิน เขาใช้ทั้งเท้าเตะและใช้ไหล่ดัน หรือแม้แต่โยกตัวเพื่อใช้แรงถ่วงของร่างกาย อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถขยับหินได้ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่หุบเขาแห่งนี้ก็ยังคงเงียบสนิท แอรอนเริ่มสำรวจของในกระเป๋าเป้ เพื่อหาอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอด เขาหยิบมีดพับขึ้นมา เขาพยายามใช้มีดพับนั้นขุดเจาะหิน แต่หลายชั่วโมงผ่านไป ก็ทำได้แค่ขูดเศษหินเล็กๆออกมาเท่านั้น ใบมีดเริ่มทื่อจนแทบจะใช้ประโยชน์ไม่ได้อีก ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แอรอนพยายามขุดเจาะหินอย่างต่อเนื่อง เขาแทบไม่ได้ดื่มน้ำเลย แต่แล้วเขาก็ทนต่อความกระหายไม่ไหว เขาเปิดฝาขวดน้ำและจิบทีละนิดเพื่อประทังชีวิตเท่านั้น ตอนนี้ขาของเขาเริ่มอ่อนแรงจากการยืนมานาน เขาจึงเริ่มหาวิธีพยุงตัวเอง โดยนำเชือกปีนเขาไปผูกกับหินที่ยื่นออกมา แล้วอีกด้านก็ผูกไว้ที่เอวเพื่อช่วยพยุงน้ำหนักตัว เขาพยายามใช้มีดกรีดแขนของตัวเอง แต่บริเวณนั้นไม่มีความรู้สึกแล้ว เพราะเขาติดอยู่ตรงนั้นนานถึงสามวัน ในตอนกลางคืนหุบเขานี้หนาวมาก เขาต้องห่อตัวด้วยทุกสิ่งที่มี และเปิดขนมปังห่อสุดท้ายกิน เพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น วันที่สามเขาพยายามหาวิธีเอาตัวรอดอีกครั้ง แอรอนพันเชือกปีนเขารอบหินก้อนนั้นแล้วมัดให้แน่น เชื่อมกับเชือกด้านบนโดยใช้ห่วง สร้างระบบรอกอย่างง่ายๆ เพื่อใช้แรงดึง เขาเริ่มใช้มือดึงและดันด้วยเท้า พร้อมกับใช้แรงเหวี่ยงจากตัวเอง แต่หินก็ยังไม่ขยับ สุดท้ายเขาตัดสินใจนำเชือกมามัดแขนเพื่อหยุดเลือด แล้วรัดให้แน่นขึ้นด้วยห่วง และหยิบมีดออกมา เฉือนไปที่แขนจนแขนเต็มไปด้วยเลือด แต่เขาไม่สามารถตัดกระดูกได้ เพราะกระดูกแข็งเกินไป ในตอนนี้เขามั่นใจว่าชีวิตของเขาอาจจบลงที่นี่ จึงบันทึกข้อความอำลาคนที่เขารัก ด้วยกล้องวิดีโอของเขา และแกะสลักชื่อของตนเองไว้บนผนังหุบเขา เพื่อให้ผู้คนทราบเมื่อเขาเสียชีวิต แต่แล้วแอรอนก็หลับไป และฝันเห็นอนาคตของตัวเอง ว่ามีลูกชายที่แสนน่ารัก เมื่อตื่นขึ้นมา เขาจึงอยากจะมีชีวิตรอดอีกครั้ง เขาจึงใช้แรงทั้งหมดหักกระดูก จนสามารถหักกระดูกท่อนแรกได้ แล้วกระดูกอีกท่อนก็หักตามมา เขาหัวเราะกลบความเจ็บปวดนั้น เมื่อเวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง แอรอนก็สามารถตัดแขนตัวเองจนขาดได้สำเร็จ แขนของเขายังคงติดอยู่ในช่องระหว่างหิน เขารีบพันแผล พร้อมคว้าอุปกรณ์ทั้งหมด แล้วเตรียมตัวเดินออกจากหุบเขาแห่งนี้ทันที